สวัสดีครับ จากสวน รุ่งวดีวงศ์ประชานะครับผม อยู่ที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปแรก ของช่องนี้นะครับ ของช่องบ้านสวนรุ่งวดีวงศ์ประชานะครับ หา search ได้ตาม Google นะครับผม หรือช่อง YouTube ช่อง Facebook ก็มีนะครับผม โอเคครับผม คลิปแรกนะครับ คลิปแรกนี้มีอะไรคือ อันนี้ผม สั่งซื้อไอตัวสาหร่าย เอ้ยไม่ใช่สาหร่ายไอ แหนแดงนะครับแหนแดง เพื่อเอามา เลี้ยงให้สัตว์ เลี้ยงที่บ้านที่สวนนะครับผม แล้วก็เผื่อขายด้วยในอนาคตนะครับ ก็อันนี้ก็แกะกันเลยนะครับ โอ้ อันนี้จำนวน1 กิโลนะครับ วิธีการห่อของป้าเขาก็ส่งมาดีนะ มี อันนี้ในกล่อง อันนี้กล่องคงไม่ได้ใช้ละ นะครับ อันนี้ก็ ใส่ถุงนะครับ อันนี้เป็นถุงหนานะ มัดยาง ไม่ได้แน่นนะครับผม เหตุผลที่มัดยางไม่แน่นก็คือให้มีอากาศ ไหลเข้าไหลออก นะครับ ก็จะมีหลอดอยู่ตรงกลาง นะครับผม หลอดก็แบบนี้นะครับ จะมีรู เห็นไหมครับ มีรูระหว่างหลอด เพื่อระบายอากาศ จากไอตัว แหนแดงนะครับผมแหนแดง ครับผม จริงๆแล้วป้าบอกว่าให้เตรียมน้ำ หมัก ขี้วัวนะครับ เตรียมน้ำหมักขี้วัว แล้วก็ขี้วัวเทใส่ อย่างละ1ถ้วยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เตรียม เพราะว่ามันยังไม่มีขี้วัวนะครับ ก็เลยเอาน้ำ จากสระจากบ่อ น้ำจากสระมาใส่ก่อน นะครับผม อันนี้ก็จะ เอาลงเลยนะครับ แหนแดงนะครับผมแหนแดง โอ้มาถึงนี่ก็ประมาณ2 วันครับผมจาก ฉะเชิงเทรา มาถึงนี่ก็เกือบแห้งนะครับ พอเห็นไหมครับผม ก็เอาลง รากมัน ลงเองเลยนะครับเราตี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  มันก็ลงเองเลย นะครับ นี่คือถุงนี้1 กิโลนะครับ1 กิโล แค่ กำมือเดียวหรือ2 กำมือเมื่อกี้กำมือเดียว เต็มละ ก็พักไว้ตรงนี้ก่อนผมก็จะพัก แหนแดงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อน ทำทีละนิดทีละหน่อย นะครับ ดีนะครับ รากมันลงเองของมันเลย เดี๋ยว ทางนี้ผมจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้ผมจะลองเอาไปเลี้ยงใน สระปลาดูนะครับอยู่ท้ายสวน ลองดูว่ามันจะ ขยายพันธุ์ไหมเพราะว่าในนั้นก็มีปลา ปลาก็น่าจะกิน ก็ลองดูครับผม ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ ไปกันเลยครับผม ครับผม ก็ เอามาบ่อนี้ก่อน นะครับ บ่อนี้ก็ไม่รู้มีปลาหรือมันมีแหนอันเก่าด้วยนะแต่มันเล็กมันไม่เหมือนกัน หรือเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะ เอาลองลงไว้1 กำมือ นะครับ โอ้เหมือนกันครับเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เอาไปเอามาแล้วที่บ้านตัวเองก็มีนี่นะ <laughs> เอาเราจะซื้อทำไมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเหมือนกันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆ ตัวเก่ากับตัวใหม่ นี่นะครับ อันนี้คือตัวใหม่ นะครับ ตัวที่ซื้อมา เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จับกลุ่มอยู่ประมาณอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่มีอยู่แล้วเนี่ยข้างๆเนี่ย นะครับ ผมก็นึกว่ามันเป็นคนละประเภทกันคนละชนิดกัน ไม่ใช่นะครับ ชนิดเดียวกัน ก็จะมี เยอะเลย <laughs> จริงๆมานั่งคัดเอาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้ผมคิดว่ามันไม่เหมือนกัน จริงๆความเข้าใจผิดนะครับผม จริงๆแล้วสวนตัวเองก็มี นะครับ โอ้นี่อันนี้คือที่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ที่ปล่อยลงไปเมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวไป บ่อปลาสระปลาที่สองเลย ต่อไปเลย โอเคครับผม ครับผม มาถึงบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มี แหนแดง ไม่เหมือนบ่อนั้น มีแหนแดง อันนี้ก็ เอาลงไปเลยนะครับ หวาดไปเลย สามกำมือครับ เราค่อยมาดูกัน มันจะเป็นยังไงต่อไป ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะ ยังเหลืออีกประมาณ2 กำมือนี่แหละ เดี๋ยวผมเอาไปเลี้ยง ใส่ถังพลาสติกลองดู ไปกันเลยครับ ครับก็มาที่เดิมจุดแรกนะครับ อันนี้ใส่ถังวงกลมนะ มันจะเหลืออยู่ประมาณ2 กรัมนะครับ2 กรัม เดี๋ยวผมจะเอาใส่ เลี้ยงใส่ ถังพลาสติกแดงนะครับ ถังพลาสติกสี่เหลี่ยม ลองดูครับผม เหลือประมาณเท่านี้ ประมาณ2 กรัม นะครับ เขาเลี้ยงใส่กระมังดำสีกลม กระมังดำวงกลม ส่วนผมเลี้ยงใส่ถังสีแดง ลองดู นะครับ อันนี้ตั้งให้มันสูงเฉยๆ ครับผมหลังจากเติมน้ำนะครับผมเติมน้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เยอะอะไร นะครับผม ก็เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีขี้วัวขี้ควายแล้วค่อยขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แค่2 กำมือก็เต็มละ <laughs> เยอะมากนะครับเยอะถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะ ครับผม ก็สรุปได้ว่า ครับ แหนแดงที่ซื้อมา เยอะ1กิโล1กิโลเยอะมาก นะครับผม ก็มาทดลองเลี้ยงสองอ่างดู นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปลงบ่อปลาว่ามันจะขยายพันธุ์เป็นยังไงนะครับผม ก็การขยายของผมก็จะเอา ขยายแบบตามพื้นที่นั่นแหละครับผม อันนี้ก็เลี้ยงรอไว้ก่อน ยังไม่มีขี้วัว ยังไม่มีน้ำหมักขี้วัวนะครับผม ก็โอเคครับผม สรุปวันนี้ก็ได้แหนแดงนะครับผมจำนวน1กิโล สำหรับคลิปแรกของ บ้านสวนรุ่งวดีวงศ์ประชานะครับผมอยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตามและรับชมและรับฟังนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ